สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยที่ยังคงติดตามข่าวสารจากมี่อัพอยู่เสมอๆ เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้สำหรับใครนะคะที่มาด่าทอ มาแนะนำหรือว่ามาเสนอว่าทางเรานั้นควรที่จะนำเสนอทั้งสองฝ่าย ซึ่งตรงนี้มี่ได้อธิบายไปแล้วนะว่า สาเหตุที่เรานำเสนอในส่วนของความคิดเห็นของท่านนั้น เพราะว่าเขาเป็นคนที่เคลื่อนไหวอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม แล้วเราก็ยังไม่ได้เจอว่าจะมีใครที่แสดงออกถึงการต่อต้าน แล้วก็ take action ได้มากเท่าเขา เราก็เลยได้นำมาเสนอ แต่ตลอดเวลาก็จะอธิบายไปด้วยนะคะว่าเป็นความคิดเห็นของทางเขา ซึ่งตัวเขาก็มีความชัดเจนว่าเขาอยู่ในกลุ่มของคนที่สนับสนุนพระราชินีโดยตรง ไม่ได้วอกแวกไม่ได้มีการปันใจไปที่คนอื่น สนับสนุนเลยว่าพระราชินีต้องมีคนเดียว แล้วก็คือพระราชินีสุธิดาเท่านั้น เราก็เลยนำเสนอข่าวเขามาโดยตลอด ในขณะที่มี่ก็ได้พูดไปแล้วนะว่า ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย เราไม่ได้สนับสนุนความคิดเห็นของเขา เราเป็นเพียงแค่สื่อกลางที่นำข้อมูลของเขา ความคิดของเขา การต่อต้านหรือว่าไอเดียอะไรต่างๆที่เขาพูดคุยกัน มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นั้นเอง ว่าในขณะที่คุณกำลังรักกำลังชื่นชมเจ้าคุณพระ มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาออกมาต่อต้าน ดังนั้นนั่นคือความคิดเห็นของกลุ่มเขา นั่นคือความคิดเห็นของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรา แล้วในสิ่งที่มีนำเสนอ มี่ก็นำเสนอให้ฟัง ดังนั้นเราจึงเป็นการเล่าข่าว เราไม่ได้ไปตำหนิติติง เราไม่ได้ไปขัดแย้งอะไรเขา เพราะเราไม่รู้จะไปแย้งอะไรค่ะ เพราะในคลิปที่เราทำ เราต้องการนำเสนอถึงการต่อต้านของเขา เข้าใจใช่ไหมคะ เราพูดเป็นภาษาไทย เราก็คิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแปลเป็นภาษาไทย แต่ในใต้คอมเมนต์นะคะ มีเห็นหลายๆคนเลย ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ สำหรับคนที่เข้าใจ แล้วเวลาที่คอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไปถึงทางฝั่งนู้น เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นความคิดของเขาไม่ได้เป็นความคิดของมี่ก็เลยไม่ได้มาต่อว่ามี่อันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆ อันนี้ถือว่าเป็นคนที่รับฟังแล้วก็เข้าใจในภาษาที่เราสื่อสาร ซึ่งมี่ก็มั่นใจว่ามี่ก็สื่อสารในภาษาที่ที่เป็นภาษาไทยนะ ภาษามนุษย์ปกติอะไม่ได้มีอะไรที่มันฟังยาก แต่มันก็จะมีบางจำพวกที่อาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจ ซึ่งอันนี้มันก็คงอยู่นอกเหนือความสามารถของเราที่เราจะไปสอน หรือว่าไปทำความเข้าใจในขณะที่เขาไม่พยายามเข้าใจ หรือว่าเป็นคนที่ใจคับใจแคบมองอะไรมุมเดียว ไม่ได้ฟังถึงเหตุผลที่เราชี้แจงก็ขอข้ามไป แต่ว่าณวันนี้การเวลาที่ทุกคนรอคอยกำลังมาถึงแล้วค่ะพัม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 ณวันนี้มีคนออกมาต่อสู้แทนเจ้าคุณพระแล้ว แล้วก็กำลังจะหยุมหัวกันเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวเรามาตามข่าวกันไปเลย เข้ามาแล้วนะคะ แฟนคลับทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับพระราชินี แฟนคลับเจ้าคุณพระ แฟนคลับคุณศรีรัตน์ แฟนคลับคุณโสม แฟนคลับของคุณยุวธิดาสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ เราใจกว้างเราเปิดต้อนรับทุกคนเลย ก่อนหน้านี้มิเชื่อว่าน่าจะมีการวิวาทะทั้งสองฝ่าย มีการตอบโต้ มีการคอมเมนต์ฟาดฟันกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่เราไม่ทราบ นี่เพิ่งจะมาทราบวันนี้นะคะ เพราะว่ามันมีการ take action ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงออกมาจากฝ่ายของเจ้าคุณพระ ก็น่าจะมีการเก็บมานานแล้วแหละ จะขอพาย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หก วันที่ผ่านมา ส่วนเจ้าตัวเพื่อนๆน่าจะเห็นจากหน้าจอนะคะ สามารถที่จะอ่านไปตามภาพที่เรานำแสดงได้เลย คุณคนนี้นะคะได้โพสต์เมื่อประมาณ หก วันที่ผ่านมา หม่อมใช้เรียกภรรยาเจ้าตั้งแต่หม่อมเจ้าขึ้นไปครับ หม่อมหลวงเรียกให้ถูกต้องก็คือคุณและใช้คำพูดสุภาพทั่วไป หม่อมราชวงศ์เรียกให้ถูกก็คือคุณชาย คุณหญิง และใช้คำพูดสุภาพทั่วไป หม่อมเจ้าถือเป็นพระอนุวงศ์มีคำเรียกก็คือท่านชาย ท่านหญิง และใช้คำราชาศัพท์เป็นการถวายเกียรติ เชื้อพระวงศ์ดีๆ มีถมไป มีแต่ราชสกุลจะสูง และแลดูน่าเกรงขามมากขึ้น ส่วนผู้ที่พยอง พองขน ทัดเทียมเจ้าเทียมนาย ไม่งามเลย ราชสกุลก็มีแต่ผู้คนครหา และไม่มีใครสรรเสริญ มีแต่คนเขาจะสาปส่ง มีใครยินดียินร้ายอะไร เห็นหลายๆคนพูดผิดๆถูกๆสำหรับตัวผมเองผมจะไม่ยกย่องคนธรรมดาให้สูงกว่าเจ้าเป็นเด็ดขาด และจะไม่เรียกใครนำหน้าว่าท่านชายท่านหญิง นอกจากหม่อมเจ้าขึ้นไปโดยเด็ดขาด นี่ไม่แน่ใจนะคะว่าการแสดงความคิดเห็นในโพสต์เนี้ยเขาหมายถึงใคร ตอนแรกเนี่ยมี่คิดไปถึงอีกคนหนึ่งแต่พอเราเข้ามาดูในคอมเมนต์ที่มี่เพิ่งจะได้อ่านจบไป ที่คำว่าผมจะไม่ยกย่องคนธรรมดาให้สูงกว่าเจ้าเป็นเด็ดขาดและจะไม่เรียกใครนำหน้าว่าท่านชายท่านหญิงนอกจากหม่อมเจ้าขึ้นไปโดยเด็ดขาดอันนี้ขออนุญาตที่จะเดาเอาเองถ้ามี่เดาผิดหรือว่าใครคิดว่ามี่คิดผิดสามารถมาชี้แจงหรือว่ามาแนะแนวทางมาติชมได้โดยส่วนตัวมาสะดุดที่คำนี้จะไม่เรียกใครนำหน้าว่าท่านชายและท่านหญิงนอกจากหม่อมเจ้าขึ้นไปโดยเด็ดขาด กำลังเดาว่าเขาน่าจะหมายถึงท่านอ้นหรือเปล่านะคะเพื่อนๆช่วยกันแปลความหมายนิดนึง เมื่อวานนี้เขาก็ได้โพสต์ตามปกติในเรื่องของการที่เขาสนับสนุนเขาเชียร์เจ้าคุณพระก็มีการโปรโมทธรรมนาวาวังพระราชทานหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ภาพวาดฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลักการปฏิบัติธรรมนาวาวังจุดมุ่งหมายและหลักปฏิบัติร่วมกันดังต่อไปนี้บลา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  ต่อมาเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาได้โพสต์ภาพธรรมนาวาวัง แล้วก็ได้โพสต์ว่าไม่ได้อยากได้ของฟรีหรอกครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มาจากในหลวงก็ย่อมที่จะเป็นมงคลทั้งนั้น พวกคุณจะเอาให้ได้ดั่งใจทุกอย่างเลยหรือมาจากคนที่คุณไม่ชอบทานจะพาให้เขาจมดินคุณไม่ได้ดีไปกว่าใครเลยแค่เศษดินเท่ากันทุกคน ถวายฎีกาอะไรก็เชิญครับ ผมไม่เคยเห็นด้วยและไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรก็แล้วแต่ที่มาจากในหลวงหรือคนที่ในหลวงรักผมรักด้วยและไม่จงเกลียดจงชังทั้งสิ้น ศาสนาทุกวันต่ำลงเพราะพระมีฤทธิ์ทั้งนั้นนิมนต์ไปนู่นเลยครับยูเครนไปสยบสงครามเลยครับ หรือไม่ก็นิมนต์อยู่สักสองร้อยปีครับ พวกคนทรงเจ้าเข้าผีวัดก็คือวัดไม่ใช่เทวาลัยของเทพ ไม่ใช่ที่ดูดวงสะเดาะเคราะห์แก้กรรม มันไม่ใช่กิจของสงฆ์บ้า หลักความเป็นจริงทั้งนั้นในหนังสือกรุณาตั้งใจอ่าน เปิดใจครับเปิดใจให้กว้าง มองที่คำสอนในหนังสือไม่ใช่มองที่คนที่ไม่ชอบแล้วมาพานจะถวายฎีกาให้ยุติการแจก มันเป็นความคิดของคนที่อยู่ในกะลา คิดว่าถวายฎีกาฟ้องเป็นคนเดียวหรือ ผมก็จะถวายฎีกาปกป้องด้วยเช่นเดียวกันมาสิใครมันจะแน่กว่ากัน มีบรรดาแฟนคลับของเขาเข้ามา ให้กำลังใจโดยบอกว่าเขียนได้ตรงใจมากเลยค่ะ ผมเป็นฝ่ายยอมมามากแล้วครับ มาถึงขั้นนี้แล้ว เลยคำว่ากลัวมาแล้วครับ เดี๋ยวอีพวกบอกว่าสนิทกับคนข้างใน เดี๋ยวจะไล่เช็คบิลทีละคนเลยครับ พี่ก็โดนเล่นมาเยอะค่ะ เพียงแค่เรารักท่านแค่นั้น ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ยึดพระไตรปิฎกเป็นหลัก ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก บัดนี้เถรสมาคมมีข้อพิจารณาออกมาเป็นที่ประจักษ์แล้ว ขึ้นอยู่กับพระบรมราชวินิจฉัยของล้นเกล้ารัชกาลที่สิบ หากมีราชกิจจานุเบกษาออกมาชัดเจนแล้วนั้น ผมจะหยุดท้วงติงทุกๆข้อครหาทั้งสิ้น จากนั้นก็มีการแชร์เอกสาร ข้อพิจารณากรณีพระทวีวัฒน์จารุวันโน ถ้ามีอ่านภาษาบาลีผิดขออภัยด้วยนะคะ ประเด็นที่หนึ่งกรณีที่มีการกล่าวถึงพระไตรปิฎกว่าเชื่อถือได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเชื่อถือไม่ได้ เป็นเอกสารอธิบายถึงข้อพิจารณาต่างๆ ขนาด เอ สี่ แปด หน้ากระดาษ ข้อพิจารณากรณีพระทวีวัฒน์จารุวันโน ทั้งนี้และทั้งนั้นถือให้เป็นที่สุดด้วยการพิจารณานั่น ล้วนเป็นพระเถระผู้ใหญ่ทั้งสิ้น และผมเชื่อในคำพิจารณาทุกประโยค สาธุ การต่อไปขอให้เป็นพระบรมราชวินิจฉัยส่วนพระองค์ ว่าจะยุติการแจกหรือไม่อย่างไร ผิดก็ว่าไปตามผิด อะไรไม่ดีก็ว่าไปตามไม่ดีตามหลักของประชาธิปไตย อันนี้มี่ยังไม่ได้อ่านนะคะทั้งหมดแปดหน้า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เป็นในเรื่องของภาษาศาสนา แต่จากการโพสต์ของผู้ชายคนนี้ ก็น่าจะเดาได้ว่าน่าจะมีปัญหาจริงของหนังสือธรรมนาวาวัง ที่เขามีการตรวจสอบออกมาแล้ว เขาถึงได้ใช้คำที่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ถือเป็นที่สุด ด้วยการพิจารณานั่น ล้วนเป็นพระเถระผู้ใหญ่ทั้งสิ้น และผมเชื่อในคำพิจารณาทุกประโยค การต่อไปขอให้เป็นพระบรมราชวินิจฉัยส่วนพระองค์ ว่าจะยุติการแจกหรือไม่อย่างไร แสดงว่าผิดจริง มีการติดแฮชแท็กไว้ด้วยว่าผิดก็ว่าไปตามผิด แต่แค่รอพระบรมราชวินิจฉัยของรัชกาลที่สิบ ว่าจะยุติการแจกธรรมนาวาวังหรือเปล่า ต่อมาเมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมา ได้โพสต์ข้อความว่าพอแล้วไม่แสดงความคิดเห็นหรือว่าโพสต์อะไรอีกแล้ว พระบารมีทั้งสองพระองค์จะได้ไม่เศร้าหมอง อาจจะตีโพยตีพายแรงไปต้องขออภัยด้วยนะครับ หันกลับมาอยู่กับตัวเราและจงรักภักดีแบบเงียบๆต่อไป ถ้าเข้าไปดูในใต้โพสต์นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็น เช่น โฟกัสที่ในหลวงและพระราชินีค่ะ ใช่ครับ อาจจะวูบไป มานึกถึงความจริง ไม่อยากให้พระบารมีท่านเศร้าหมองครับ อาจจะตีโพยตีพายไปบ้าง แต่ก็ยุติครับ พอ ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติครับ พี่พูดเสมอนะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิด เราจะไม่ไปอยู่ในความขัดแย้งใดๆ ให้โฟกัสที่ในหลวงและพระราชินีเสมอ ถูกต้องที่สุดค่ะ อาจจะมีตีโพยตีพายไปนะครับ ถึงอย่างไรก็ตาม พัดขอยุติลงไม่อยากให้พระบารมีของท่านต้องมาเศร้าหมอง เรื่องอื่นๆก็ขอให้สุดแท้แล้วแต่พระบรมราชวินิจฉัยครับ ทรงพระเจริญ อารมณ์ชั่ววูบนะครับ กลับมาฉุกคิดเราหยุดดีกว่าครับ ถนอมพระบารมีทั้งสองพระองค์ครับ เรื่องอื่นก็คงจะปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ จากการสนทนาในครั้งนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาคงจะต้องมีการฟาดฟัน มีการโต้เถียงกันมาก่อน ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเขาไปโต้เถียงกันที่ใด ถ้าดูจากข้อความที่เขาโพสต์นะ อย่างเช่นการติดแฮชแท็กว่าไม่ได้อยากจะได้ของฟรีหรอกครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการโต้เถียงกับทางแฟนคลับของราชินี ที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังไปก่อนหน้านี้แล้ว ที่เขาได้โพสต์ว่าชาวบ้านธรรมดาอยากจะได้ธรรมนาวาวังไป เพราะว่ามันเป็นของฟรี เป็นของพระราชทาน แต่ไม่ได้สนใจที่จะอ่านเนื้อหา เขาได้วิพากษ์วิจารณ์ไว้ว่าการจัดทำหนังสือเล่มหนึ่งมันจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายมีต้นทุนมหาศาล แล้วยิ่งมีเป็นจำนวนมากแบบนี้ แล้วการผลิตเล่มหนาๆแบบนี้โดยที่ว่าประชาชนก็ไม่ได้สนใจจะอ่าน แต่มาเข้าคิวขอรับแจก เพราะว่ามันเป็นของฟรี เป็นของพระราชทาน ก็เลยอยากได้ไปถึงก็เอาไปเก็บเอาไว้ โดยที่ว่าไม่ได้อ่านมันก็อาจจะทำให้สูญเปล่า ดังนั้นผู้ชายคนนี้ก็เลยออกมาติดแฮชแท็กว่าก็ไม่ได้อยากจะได้ของฟรี ก็เดาเอาได้ว่าเขาน่าจะไปมีวิวาทะหรือว่ามีการโต้เถียงที่ค่อนข้างรุนแรง จนทำให้ตัวเขาได้ออกมาพูดในในโพสต์ของตัวเองนะคะว่าจะหยุดแล้ว เพราะเดี๋ยวจะทำให้พระบารมีของในหลวงแล้วก็ทางพระราชินีนั้นมัวหมอง แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ก่อนที่เขาจะยุติก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าแสดงว่าหนังสือธรรมนาวาวังนั้นมีปัญหาจริงหรือเปล่า น่าจะมีการพิจารณามีการตรวจสอบในหมู่ของสงฆ์จนทำให้เกิดการโต้เถียงตามมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของคุณพัฒน์คนนี้ก็ได้บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับพระบรมราชวินิจฉัย ว่าหลังจากนี้ในหลวงจะมีคำสั่งออกมาว่า จะยุติการแจกจ่าย จะยุติการผลิตหนังสือเล่มดังกล่าวหรือไม่ ก็คงจะต้องติดตามกันตอนต่อไป แต่ถือว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยของคนที่สนับสนุน ทางเจ้าคุณพระที่ได้ลุกขึ้นมาฟาดฟัน ลุกขึ้นมาปกป้อง ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เหมือนที่ใครได้พยายามที่จะมาแนะนำว่าให้เรานำเสนอสองด้าน แต่อย่างที่เราบอกไปว่าคนที่ออกมา take action ที่เป็นวงกว้างแบบนี้มันไม่มี ในครั้งนี้ก็อาจจะมีความพิเศษที่คนนี้ได้ลุกขึ้นมาต่อต้าน แล้วก็เกิดการปะทะกันระหว่างสองกลุ่ม กลุ่มคนที่รักราชินีที่เขากำลังจะถวายฎีกา ส่วนคนนี้ที่เขาเคยลั่นวาจาเอาไว้ว่า ในเมื่อคุณถวายฎีกาได้ก็ไม่ใช่ว่าถวายได้ฝ่ายเดียว เขาก็จะถวายเพื่อที่จะฟ้องเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวมาวัดกันว่าใครจะแน่กว่ากัน แต่หลังจากนั้นเขาอาจจะมีแผ่วลงไป เห็นได้จากโพสต์สุดท้ายที่บอกว่าแล้วแต่พระบรมราชวินิจฉัยของในหลวงรัชกาลที่สิบ ถือว่าเป็นการยุติ ก็ต้องมาติดตามข่าวกันต่อไป ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวอย่างไร เราก็จะนำมารายงานให้ทุกคนได้รับฟัง เพื่อนๆทุกฝ่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ